สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับอยู่กับรอกสปินของจากทาง Shimano นะครับ ก็จะเป็นรุ่นSienna 500 เบอร์ 500 นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น โมเดลซีรีส์ปี 2019 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่จำหน่ายในปัจจุบันนะครับ ล่าสุดนะครับผมตัวนี้นะครับผมเอาไว้ตกสปิ๋วนะครับ ตกสปิ๋วตกกุ้งนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงๆเอาไปใช้งาน UL ก็ได้นะครับ ใส่สายไปเล็กสัก 0.4 นะครับ ก็ใช้มาค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันพอสมควรเลยนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็หลายๆท่านก็อาจจะดูกันมาบ้างแล้วนะครับผมครับตัวนี้แต่ว่าที่ผมเอามารีวิวผ่ารีวิวให้ก็ว่า เพราะว่ามันใช้ทนนะครับ ใช้ทนนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ สเปคข้างกล่องนะครับ ก็ รอบเนี่ยจะเป็นรอบ 5.6 นะครับกำลังเบรก 2 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก 180 กรัมนะครับ ลูกปืน 3+1 นะครับ หมุน 1 รอบเก็บสายได้ 69 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สาย PE 1 ได้ 150 เมตรนะครับ สายจุด20 ได้ 110 เมตรนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Sienna เบอร์ 500 ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 900 ปลายๆนะครับ 900 ปลายๆก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีแค่ใบประกันต่างๆ แล้วก็คู่มือไดอะแกรมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับบอดี้และโรเตอร์นะครับทำจากกราไฟต์และก็ทำสีดำนะครับ ยิงลายเกล็ดมุกนะครับนะครับ ยิงลายเกล็ดมุกนะครับ คือถ้าสังเกตจริงๆถ้าอยู่กลางแดดมันจะเห็นชัดนะครับ อันนี้เป็นไฟ ในที่ร่มก็จะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่ากลางแดดมันจะเห็นชัดนะครับ เกล็ดมุกนะครับ แขนเป็นแขนเสียบนะครับ ก็แขนเป็นโลหะนะครับ โลหะ แล้วก็ ซ้ายขวานะครับ สลับได้นะครับ ซ้ายขวา แขนเนี่ยตรงนี้นะครับ ผมจะให้นะดูว่ามัน ถอดและเปลี่ยน knob ได้ไหมนะครับนะครับ ผมก็ แขนจะเป็น knob จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือเขากลึงแบบชิ้นเดียวกันมานะครับเนี่ยครับกลึงชิ้นเดียวกันมา ไม่มีลูกปืนไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่มีลูกปืนไม่มีบูทไม่มีอะไรเลย ถ้าใครจะ DIY นะครับ ก็ต้องไปเจียนะครับ ตรงนี้ออกนะครับ เจียออกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เจียออกตรงนี้เจียออกไปเลย ถ้าจะไปใส่ knob พวกเปลี่ยนแขนลายแล้วก็ไปย้ำน็อตฝั่งนี้แทนนะครับ แต่ผมไม่อยากให้ <laughs> จริงๆรอกราคา 800-900 เนี่ย ในแบรนด์อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่แบรนด์ของทาง ตลาดแบบนี้นะครับเขาทำพวกแกน knob เนี่ย เปลี่ยนได้กันหมดแล้วนะครับ ก็ จริงๆแล้วทำมาเถอะยังไงยังไงก็เชื่อว่าน้าๆหลายๆท่านเนี่ยอยากจะเปลี่ยน knob แต่งกันนะครับ เพราะว่า knob พวกนี้เนี่ยพอใช้ไปเนี่ย knob ที่แถมมาเนี่ยมัน จะลื่นนะครับ มันจะลื่นนะครับ คือยังไงก็ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับบริษัทนะครับคือทำมาให้มันเป็นแกน knob แบบเปลี่ยนได้สักทีนะครับมาดู spool นะครับ spool ฝาปิดเบรกนะครับก็จะมีคลิกเสียงมาให้นะครับคลิกเสียงนี่คือ ไม่หล่นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ บิดได้มั่นคงแข็งแรงนะ ไม่มี จุกยางนะครับแล้วก็ข้างในนะครับก็แผ่นผ้าเบรกก็จะเยินๆหน่อยนะครับเพราะว่าใช้งานมาค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแผ่นเบรกนี่จะมีแค่แผ่นเดียวเลยนะ แผ่นสักหลาดแบบนี้นะครับ ชุบน้ำมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นนะครับคลิกเสียงนะครับค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างที่จะพอใจมากเลยครับจุดนี้นะครับเพราะว่า มันทำให้ คลิกเสียงของรอกรุ่นนี้นะครับมันทนทานนะครับทนทานนะครับ ก็ คือไม่โอกาสสึกนี่แทบจะน้อยมากๆนะครับไม่เหมือนกับพวกพลาสติกนะครับเป็นแผ่นโลหะมาให้เลยนะครับจุดนี้ก็โอเคเลยนะครับผมถอดโรเตอร์ไปนะดูนะครับโรเตอร์นะครับก็จะเป็นกาไฟน้ำหนักนะครับค่อนข้างที่จะเบาอยู่นะครับ งานต่างๆก็ทำได้ดีนะครับสปริงเปิดปิดหน้ารอกก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูใน line roller กันหน่อยนะครับว่า มีลูกปืนมาให้ไหมนะครับนี่ครับ line roller เป็นแบบนี้นะครับผมไม่มีลูกปืนมาให้นะครับเป็น บูทนะครับพลาสติกอยู่ด้านในนะครับครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำจาระบีตัวนี้นะครับราคาแพงหน่อยครับ700นะครับ700กว่าบาทนะครับของ Shimano แต่ว่ามันเป็นจาระบีนะครับ สำหรับ line roller รอกสปินนิ่งโดยเฉพาะนะครับก็คุณสมบัติก็ จะกันแบบเกาะติดนะครับเกาะติด ผิวโลหะได้ดีนะครับแล้วก็ กันน้ำตัวนี้กันน้ำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ นาๆที่ใช้ Shimano เนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับ ก็ใส่ในรอกแบบ คือถ้าซื้อได้ก็แนะนำนะครับแนะนำนะครับผมก็จะ service ไปด้วยเลยในตัวนะครับ ใส่ใน line roller นะครับสปริงเปิดปิดหน้ารอกของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไปนะครับก็เดี๋ยวจะไปรื้อ body กันนะครับตรงนี้จะเป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับตรงนี้นะครับอยู่ข้างในนี้นะครับ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นชุด ลูกปืนกันตีกลับนะครับผมสังเกตไหมครับว่าสนิมมันขึ้นนะครับเพราะว่าผมใช้ตกน้ำเค็มนะครับ นี่ครับ สนิมนะครับถ้าใช้น้ำเค็มเนี่ยนะครับ นะครับก็สนิมน้ำสนิมมันก็จะมีโอกาสขึ้นนะครับ ถ้า ดูแลไม่ดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับผมให้นาๆดูนะครับว่า รอกที่ไปเจองานน้ำเค็มมานะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลรักษานะครับเดี๋ยวผมจะไปรื้อ body นะครับดูภายในนะครับผม ก็ถอดออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับ ก็ภายในก็ จระบีจะอะไรนะครับ ก็จะหายไปพอสมควรนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดพวกลูกปืนลูกอะไรให้นานะเผื่อไปอัพไปอะไรนะครับ กรณีที่ลูกปืนเนี่ยครับ มันเริ่มขึ้นสนิมนะครับ ก็เฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ก็ยังถือว่า ยังโอเคอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่ไม่สึกหรอมากเท่าไหร่นะครับ จะมีก็พวกลูกปืนต่างๆนะครับ ที่ มีอาการนะครับบ้างนะครับ ต้องไปล้างนะครับ ก็ลูกปืนฝั่ง body นะครับ ฝารอกทั้งสองฝั่งนะครับ เท่ากันนะครับ เท่ากัน วงในอยู่ที่ 7 มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ 11 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ เฟืองด้านในนะครับ ก็จะให้นาๆดูนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมถอด มาได้แล้วนะครับ ดูสภาพนะครับ สภาพของลูกปืนนะครับ นี่ครับ สนิมขึ้นรอบนอกนะครับ เฟืองพีเนียนนะครับ เฟืองพีเนียนก็ จระบีต่างๆ ก็หมดสภาพแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ แต่เฟืองยังดีอยู่นะครับ แกนนะครับ ดูแกนนะครับ แกนโดนน้ำเค็มนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้นาๆสังเกตนะครับ ผมนะครับ รอกตัวนี้นะครับ ให้ดูแกนนะครับนี่ครับ แกนสแตนเลสนะครับ หนาเลยนะครับ แกนนะครับ เนี่ย4 มิลเลยนะครับ รอกเบอร์500แต่ว่าแกน4 มิลครับ โอ้โห และนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกเฟืองนะครับ เฟืองเรียงสายนะครับนะครับ2ตัวนะครับ body ก็หนานะครับ หนานะครับ นะครับ ก็ โอเคนะครับ ลูกปืน3+1นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ2ตลับนะครับ ลูกปืนประคองรอก แล้วก็ตัวนี้ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ วงในก็จะอยู่ที่7 มิลนะครับ วงนอกนะครับจะอยู่ที่14 มิลนะครับ ความหนานะครับอยู่ที่4 มิลนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับสำหรับรอกเซียน่าเบอร์500ปี 2019 นะครับ น่าใช้นะครับ น่าใช้นะครับ ก็ วัสดุอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ผมฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ